มงลงสาวๆ blackpink นะคะ ไปแบบสวยๆ ค่ะ พาเพลง How You Like That นะคะ ให้สามารถเข้าสู่ Quadruple Crown นะคะ ได้สำเร็จค่ะ โดยนะคะ ได้ขึ้นอันดับที่ 1 ค่ะ ถึง 4 ชาร์ตด้วยกันนะคะ บน Gaon Chart ค่ะ ประจำสัปดาห์ที่ 27 นี้นะคะ และก็ยังถือได้ว่าค่ะ เป็น Girl Group วงแรกค่ะ ที่สามารถทำได้ในปีนี้อีกด้วยค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Streaming Chart นะคะ Digital Chart นะคะ แล้วก็ Download Chart นะคะ รวมถึง Social Chart ค่ะ blackpink นั้นอยู่ที่อันดับที่ 1 นะคะ แล้วก็เพลง How You Like That ของพวกเธอค่ะ ถือได้ว่าเป็นเพลงที่ 3 นะคะ ที่เข้าสู่ชาร์ต Gaon นะคะ เป็นอันดับที่ 1 ด้วยนะคะ ก็ก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ To Do To Do นะคะ ก็อยู่อันดับที่ 1 นะคะ Whistle ก็เคยเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็เพลงที่ 3 ก็คือ How You Like That ค่ะ ส่วนนะคะ เพลงอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Forever Young หรือ Kill This Love นะ เคยเข้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อยู่ที่อันดับที่ 2 นะคะ แล้วก็ Playing with Fire นะคะ As If It's Your Last อยู่อันดับที่ 3 นะคะ รวมถึง Boombayah เคยอยู่ที่อันดับที่ 7 ค่ะ แล้วก็ Stay นะคะ อยู่ที่อันดับที่ 10 ค่ะ ตามลำดับเลยนะคะ และแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะ ช่อง YouTube ของพวกเธอค่ะ ก็มียอดผู้ติดตามนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากที่ปล่อย How You Like That ออกมาค่ะ จาก 37 ล้าน follower นะคะ ตอนนี้ค่ะ เพิ่มขึ้นเป็น 41 ล้าน follower แล้วนะคะ แล้วก็อัปเดตล่าสุดนะคะ ยอดดูนะคะ ยอดวิวค่ะ ตอนนี้ 252 ล้าน2แสนกว่าแล้วนะคะ เรียกได้ว่าค่ะ ตอนนี้ค่ะ มียอดวิวนะคะ ทั้งหมดในช่อง YouTube ของพวกเธอค่ะ กว่า 10,000 ล้านครั้งกันแล้วเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าค่ะ เป็นเรื่องราวน่ายินดีค่ะ ขึ้นชาร์ตนะคะ Gaon นะคะ ถึง 4 ชาร์ตด้วยกันค่ะ อยู่ในอันดับที่ 1 นะคะ แอดก็เลยเอามารายงานอัปเดตให้ทราบค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นภาพสวยๆนะคะ ที่พี่ซูเพิ่งจะมาโพสต์ลงใน Instagram ของเธอนะคะ เป็นภาพฝีมือการถ่ายของโรเซ่ blackpink นั่นเองค่ะ ก็เอามาให้ดูด้วยนะคะ ก็มาแสดงความยินดีนะคะ กับสาวๆ blackpink กันได้เลยค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า